Jim Blaze.
อุ้ย
I need to see a Thai guy. I think I need to see a Thai guy. I need to see a Thai guy dance.
No, you do like this, like
You being a guy right now? You being a guy?
a guy? Yeah, maybe less of the hips, but more of like the arms, just
Yeah. Okay. Okay.
kind of like this, but you still do the same thing with your legs. Just
Show us, show us.
See, you have to do with the arm, like more of the arms, like
อีหนิง ลงไปโชว์
see?
you're like a peacock.
Like
They're doing a lot of this, like back and forth and back and forth. Okay.
โชว์สเต็ปเขยไทยนะ เขยไทย
Take a while to get used to.
Maybe bend your hand.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะมีเรียนนะคะ เรียนขับรถบรรทุก ก็เลยมื้อนี้แล้วสอบผ่านแล้ว เสร็จเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะ นิงก็เลยว่าดีนัดกันกับน้องกิ๊กเพราะน้องกิ๊กก็สิกลับไทยแล้วก็พี่ๆคนไทยอีกหลายคนนะคะ ก็เลยแบบนัดกันไปแคมปิ้งอะไรจังซี่กันเนาะค่ะ แบบใกล้สิเข้าหนาวแล้วนิงก็เลยตื่นแต่เช้ามามื้อนี้หน้าตาบ่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวมาเก็บผักตัดผักไปเพื่อที่สิไปเฮ็ดแนวกินแนวอยู่สู่พี่น้องคนไทยนำเฮา นำกันกินกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิสนุกม่วนเฮฮาส่ำใดเป็นคลิปที่แบบว่า ร่วมตัวกันคนไทยอยู่ในเมืองไกลๆนะคะ ที่แบบนิงเองนิงก็บ่เคยรู้จักหลายๆคนเนาะค่ะก็สิมีแค่รู้จักกับน้องกิ๊ก กับอีก 2-3 คนแค่นั้นเนาะบ่หลายแต่ว่าเฮาไปเบิ่งกันคลิปนี้ว่าสิมีไผมาแหน่ม่วนส่ำใดเนาะไปแคมปิ้งต้อนรับหนาวกันค่ะ นี่เนาะค่ะ ก็สิมีผักหลังบ้านที่นิงสิเตรียมไปเมนูก็ว่าสิเฮ็ดจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนกันก็สิมีผักคะน้าจังซี่นะคะ ผักคะน้าอ่อนๆเนาะที่นิงเตรียมไว้ แล้วก็ นี่ผักกวางตุ้งเฮางามๆก่อนสิหนาวนะคะ กินทิ้งท้ายทิ้งทวน ก็เอาเหยาะไอ้แยะหลังบ้านตามภาษาเฮานะคะ นี่ก็สิเป็นโหระพากำลังงามๆเลย เดี๋ยวตัดไป นะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง อายะผักสามถุงใหญ่ๆเลย นะ มันก็จะมือนี่กินได้ผักเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวเตรียมของต่อก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งกันค่ะ ก็เตรียมกันเรียบร้อยนะคะเวลาออกเดินทางนะคะจะมีผ้าห่มเรียบร้อยแล้วก็เทรลเลอร์นะคะที่ใส่ของ กระลากก็จากข้างหลัง เทรลเลอร์ขาวๆ ไปกันค่ะ นี่เราก็มาถึงกันแล้วนะทุกคนเลือกที่ที่จะแคมป์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมา ตั้งแคมป์กันนะคะตั้งแคมป์กันตั้งตรงนี้กางเต็นท์เอาของลงนะคะ Oh, that, yeah. Oh, this one too. I only need one tonight. Turn off this one, yeah. I only need one. Yeah. Turn high, turn high. Yeah. Yeah, they go up. Yeah, they go up. Stop it. เอาก้อนหินมารวมเนี่ย น่าจะ เยอะ You need to ride motorbike and oh, I need water. I don't put a drink water in here. I need water around here. เพื่อเด็กๆจะกิน
ก็สรรหา
ฮะ
สรรหา
นี่แหละ
เดี๋ยวนะกูไม่รู้ว่ามันละลายหมดหรือยัง เอาเวลามึงเอาลงอ่ะเอาหน้ากูเบลอไว้ด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเป็นแบบผู้เสียหายอ่ะ
โอ๊ย แบบคดีฆ่าข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นี่ไง แช่ข้าวมาเรียบร้อย เดินมาอะไรลูก
เอานี้มาเก็บ เอา
ออกไป
What are you cooking?
Gonna make sticky rice for now.
Yeah.
Sticky rice.
Yeah, you didn't shut all the tops of the bags.
แล้วก็พี่เอาข้าวใส่นี่
ยังแข็งเลยมึง
ฮะ
หมูกูยังแข็งเลย
แข็งมากเลยเหรอ
Find your shoe.
แข็งเลยอะ
อ่ะ นี่ทับพี่
แข็งอ่ะ ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอ ก็หนูมีไอ้นั่นอยู่มั้ง หนูมีหม้อ เอ้ยไม่ใช่ หนูมีไอ้นั่นอะเขาเรียกอะไร หมูที่แบนดอนซื้อมา
Okay.
เฮวะ
Stop talking shit.
I not talk shit นะคะ ก่อนน้องกิ๊กจะมาถึงเราก็จะเดี๋ยวหุงข้าวรอนะคะ นึ่งข้าวรอ ทำแหนม เดี๋ยวดิ อะไร ไข่ไข่ ก็ใหญ่ เป็นแล้วเป็นแล้ว ไม่ใช่แกงดีกับหมูไข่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 เจอ ไม่หัน
แหนมทอดกลางป่า
นี่ให้ชิมเนื้อ ฝ่ายพ่อบ้านย่างเนื้อนะคะเกรียมมาก เกรียมจนแบบน้องมาถามหา
For the girls he sent my way. But I know the things he gives, he can take away.
นี่ค่ะ อันนี้น้องกิ๊กก็มาถึงแล้วนะคะ ค่ำหน่อย
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอด
มาแล้วพี่ทำแหนมคุกไว้ อันนี้น้องกิ๊กนะคะ มาถึงแล้ว ยำกับข้าวให้เด็กๆนะคะอันนี้กิบเรา อันนี้อะไรพี่
หมู
หมูย่าง
หมูถ่าน
หมูคลุกถ่าน <laughs> พ่อบ้านเป็นฝ่ายทำนะคะ หมูคลุกถ่านเนี่ยค่ะพอกินได้อยู่ให้เด็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศรอบๆ แคมป์นี้น่าจะสนุกนะ เพราะว่ามีน้องๆคนไทยมาเยอะเลย พี่นายไหนตรงไหนตรงไหน
Maybe we'll finish it in the morning.
อ๋อ อันนี้ที่นอนเด็กๆนะคะ เขาบอกเขาจะนอนตรงนี้กัน ได้หรอ
อือ
ได้หรอพี่นาย
อือ ถ้าไม่ฝนตกก็จะนอนข้างบนแต่ตอนนี้นอนข้างล่าง
กินข้าว เคลตันอะ
นอนกลางอย่างนี้เหรอ
ต้องเอาเสื่อมาปูให้ก็นอนได้นะจริงๆแต่ก็หนาวอยู่ เคลตันก็จะนอนด้วยกันใช่ไหม Are you sleep here? Yeah, you sure? ใช่ ลูกพี่กิฟกับลูกหนิงนะคะ จะนอนตรงนี้แล้วก็ทำแบบเหมือนกระท่อม
มันไม่ cuddle with me.
<laughs> พี่เยอะ
You got dad.
Yeah, that's true.
What?
Good job.
Can you get more light for her, please? The light.
Like this.
Bring this over there, honey.
นี่ไงเขาบอกว่าเพลงบอกอายุ
รู้จักอยู่นะ
นี่นี่นี่
บ้า แม่หนูเปล่าไม่ใช่
เอานี่นี่นี่ไงนี่ไง
แหมกูไม่ได้แก่กับมึงเท่าไหร่หรอกนะ
เอาเหรอ
กูยังดูเด็กอยู่
ค่ะ
นี่
ค่ะพี่กิฟต์
It's fine right here.
Okay. Like right by the
Yeah.
that
Ball, come here, ball. I was gonna put that, like that grill on it, but I
Is that good, honey?
realized we might like
Yeah, that's why
Yeah, John, bring me here, please.
on the truck
It's better.
I was like, yo, like, if it fell over,
You can take that one. I need that one. Yeah, we good.
We got it.
Nicaragua, he bought, kind of did the same thing with like buying land, but he bought like a coffee farm. Yeah. He was doing exactly what you
Hey, honey, look.
And he
Keep an eye on
pretty much hired help to he
Don't tell them don't go in the tent, please.
Hey.
And then he said
ผักเยอะมาก
I'm trying to get like that. Trust me.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำไอ้นั่นก็ได้มั้งลวกจิ้มจุ่มอ่ะพี่กิฟ
ตอนเช้า
ตอนเช้าแบบสดร้อนๆซุปอ่ะ
John, can you call my phone, please?
อยู่ไหนไม่รู้ พี่จะวางไว้ไหนอะเปิดเสียงไว้ไหม ตั้งใจพากันอยู่จากมือนี่
พากันอยู่เลย
อยู่นี่ล่ะกี่กับวันเสาร์ยามมื้อแลง
ใช่
แม่นบ่เออ
ต้องเดินทางค่ะพรุ่งนี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแต่ว่าต้องกลับไปนอนบ้าน
โอเค
เช้ามาเดินทาง
โอเค บินเช้าวันอาทิตย์เหรอ
ใช่
วุ้นเส้น แกะใส่เลย ไม่ใส่เลย มันร้อนเดี๋ยวมันก็สุก ต้มจนเปื่อย แต่ว่ามันไม่เปื่อยเหมือนบ้านเรานะ มันไม่เปื่อยแบบเส้นยุ่ยๆอ่ะ ใช่ไหม ยี่ห้อไหนอ่ะ อันนี้พี่ไม่ได้แช่นะพี่แบบเอาไปในน้ำร้อนเลยแล้วแบบมันไม่อืดขึ้นมา ก็ไม่นานนะ ไม่นานใส่ได้เลย น่ากิน จะบอกว่าไอ้ pork rib ตัวนั้นอะย่างตั้งแต่มาถึงจนป่านนี้นะ แบบ <laughs> ฉันไม่สุกสักที
เตาไม่ทันใจใช่ไหม
ไม่ใช่แบบอยากให้แบบ low heat แล้วก็แบบว่าย่างสัก3-4 ชั่วโมงไปเงี้ย
You took over my Facebook.
เดี๋ยวย่างเพิ่มเดี๋ยวย่างเพิ่ม
ผักกาด
I didn't show him.
SNL had did a skit about it.
ที่หมดเลยนะเดี๋ยวทิ้งย่างให้
Oh God. It smells delicious. These are all the same rib?
Yeah, they're all the same. Let me try one.
Look at that gristle in there.
Let me try one.
I'm definitely gonna get down on that gristle.
I feel like I hold them.
หมูย่างซี่โครงหมูย่าง
It hurts Tyler's fingers too.
หืม
เนี่ยดนตรีจีน
ใช่ละ
เอาใจเจ้าสมทางความรักมันไม่หวังปล่อยมันไปตัดอะไรความใจเด้อน้องมาจ้องเอ้ยไม้ป่องคนใหม่คนค่อยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่งมาสัญญิงสัญญาบังเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองที่นี้สำรองรับความหม่นมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำที่จะเอาความช้ำหยุดไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกัน ขอบคุณครับ เขาคนนั้นก็นอนละฝันมันสิ่งยับเตือนเขาคนนั้นก็นอนละฝันมันสิ่งยับเตือนย้ำขึ้นละมือเขาก็ลำลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำน้ำที่บ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมาโอ้
They've got some.
ขอเป็นดังผ้าแพรว่า ไปซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำ พอที่ความหลังมันกลุ่มพอที่ความหลังมันกลุ่มมรสุมเนี่ยมันกลุ่มมาใส่ฟ้าลำฝนค่อยๆอยู่ไกลขอให้แม่นเสียครับได้ดำที่ทำได้ไหมในพี่ชายไม่ว่า หยดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้
I got you to sell
สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เอาหนุ่มอุบลคนพิบูลนี่ไงเลยตอนนี้เลย หนุ่มอุบลคนพิบูล ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
Yeah, I love these bad boys. Jim plays.
Wait.
I need to see a Thai guy. I think I need to see a Thai guy. I need to see a Thai guy dance.
No, you do like this, like
You being a guy right now? You being a guy?
A guy? Yeah, maybe less of the hips, but more of like the arms, just
Yeah. Okay.
kind of like this. But you still do the same thing with your legs. Just
Show us, show us.
Yeah, see, you have to do
อีนี่
more of the arms, like you're like a peacock.
see, like
They're doing a lot of this, like back and forth and back and forth. Okay.
โชว์สเต็ปเขยไทยนะ เขยไทย
Take a lot of getting used to.
Maybe bend your hand. He's got it. He's got it. Go, Joey. Go, Joey.
ถ้าเต้น peacock peacock dance.
My brother can't actually go like this. He can't
นาง enjoy มากเลยนะ
This is Isan music right here, bro. They just play the guitar,
Yeah, I need down, dude.
and then girls in the background go.
เจ้านายไม่ได้เอาพินมาเหรอวันเนี้ย
ผมไม่ได้เอามา ลืมไม่
It's like the American.
เจ้านายไม่ได้เอาพินมา
Yeah, the Mexican.
Okay, don't make me drink or nothing. That's not fair. I didn't even know that. No, I messed up. I knew exactly what I did wrong. 1, 2, flat, and like 4, flat. Or it's a 4, 5, 6 flat.
Start over again. Start over again. Try one more time.
Every single 3, every single 6, every single 9, every single 30, every 30, every 60, every 90, clap.
No, no, no vocal.
31, 32, clap.
Yeah, but there's no vocal. There's no vocal.
Anything that starts with a 3. 31, clap. 32, clap.
Hey, that's not me. What's that wrong with that? One,
Yeah, so 30.
2, 2,
Okay, one more time. 1, 2, 3. Okay. Start. You start.
1,
2, 4,
7,
8,
9. Hey, so you were 10. She was clap. You were 10.
One more time. One more time.
1, 1.
Okay. Okay, start for me.
All right, Raja's gonna go.
Okay, I go that way. One, two,
5, 10,
No, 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 3.
No.
3. 3, 6, 9. No, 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 no. Math, dude.
You have 13, you have to
Oh, you wrote that? Hey, let it out.
Hey, only 3, 6, and 9. That's it.
It has to have
Oh, dude,
4.
thank God.
So Joey, 13, 13, 16, 19, 23, 26, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37,
Okay, let's restart. Let's restart.
Okay, one more time.
It has to include a 3, 6, 9.
Okay, I can start for me. Okay, I start for me. One, two,
4,
5, 7, 10,
11,
12,
14.
Ow!
Oh, I don't know. Okay, never mind. Never mind. I don't know. Okay, พี่นายก่อนเจ้านาย first. เอาไป start over. You start first. ภาษาอังกฤษ
One. Hey, listen.
Two.
I get one.
No weird way. Right, honey? You wanna let me do that?
You can go wherever you want.
No, like lost. That's
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> It's no go. It's no go. It's no go.
Why you
Hey, dude, hey, it's a no go, Big Brandon. It's a no go.
Maybe you can have, but it's not
Oh, like legal? Like the government says yes?
No.
No go, Big Brandon.
Oh,
Big Brandon, no go.
I can't wait.
I know you're asking for yourself. I know you're
No. I'm asking Big Brandon. Huh? No, Big Brandon trying to tell Little Brandon. The girl trying to get in trouble. So I'm not right now. It's no go. It's no go, Big Brandon. It's no go. It's no go.
Okay, we're gonna stop.
You want to play game? Hurry up, we're gonna start.
It's okay. Take your time.
So what is the punishment this round?
The drink, I drink if they mess up.
Yeah.
Is there like a
He does it.
Right here.
I really want to get
Out of the bottle?
No, it's a big old swing of the bottle. Like,
I go around and pass the
You wanna get your drink?
And then if you mess up, you're like,
No, I mean the one that in the car you bring. Are you guys ready?
I don't even know where it is.
It's not even strong. It's like
Yo, are the kids ready?
Yeah.
Okay. But you're not drinking.
Start from Chennai first. Yeah. Hold on.
Hey, start with this guy. He looks sus.
Yeah, nine. His name's John. His name is Boss.
You name tonight? Joey.
His name is
Hey, why's that?
His name is Boss.
I took that serious. Boss. Yeah, Joey. I don't know why everybody's laughing. Anyways, you're one.
Okay, are you guys ready?
You're excited. Tom two. Okay, so you lost. Drink it, drink it, drink it, drink it. Right now.
I don't know.
What? Why are you recording it? Like, you don't know, you're the biggest ever. Tonight, tell her. She drinks. Tell her.
No, they won.
He's the judge. He's number one. He's number one. He has it.
One.
2.
4,
I was
7, 8,
10,
12, 14,
17,
20, 21. Oh.
It's already all full of that.
Already all full.
Yeah. Oh, yeah. Oh,
Do it, do it.
That was the same number too.
Yeah, dude, he took a drink of his own cup now, so.
No, it's
still liquor.
Okay, start with
Yes, Rich, start with you.
Yeah. I'll just sit back.
4, 5,
7,
8, 12. Hey, can you drink? Oh.
1, 2.
It's on 2. You said 2?
3.
Yeah, what? Yeah, it's not fair. That's not fair.
Okay, give me
I thought.
Okay, start over.
Give me a chance.
1, 2,
4,
5, 7,
10,
11, 12,
14,
15,
17,
13,
8, I don't know. 21,
24, 25,
28,
I don't know. I was giving you the works.
Hey!
No. But you have to laugh.
1,
2. Yeah, I know.
4, 5,
7,
8,
11, 12,
14, 15,
17,
18,
21, 22,
24.
Hit it.
No,
Hit it.
no, she's wrong.
What? Hey, somebody got hit it.
What?
Somebody got hit it.
25. No, I think she was wrong.
Okay,
25.
I don't know if you're trying to get off, so you're making me wrong.
Well, because
27. No, 27. No, 25. Something.
27, 27, 27.
เหี้ยเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไป20แล้ว
No, it never should go in.
Yes, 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 do it.
Yeah.
No, hey.
Hey,
Hey, one more.
No,
Uno más. Anything.
Yeah, clap again.
Hey.
Clap, okay. Okay.
No, she's 40. No, she's 30. 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40.
Order in the court. Order in the court. Order in the court.
No,
We are 40.
We are 40.
Time out, time out. So, he was 26.
30, 31,
We not 20, we 30.
5, 6, 7, 8, 9, 40.
35, 36, 37,
She would be 40.
39, 40.
No.
40.
Her.
30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Yeah. Yeah, her 40.
Wait, no, that doesn't make sense because he was 26.
โอ้อลิสตา
So why clap?
ชีลูกพี่ยังไป20อยู่เลย
I'm right.
26, 27.
26, 28, 29, 30, 31.
So clap, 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 clap.
She started to clap.
Hey, but 27 clap.
Because I'm like, she's you remember that she don't
I'm 27. No, I said
27,
27, 28, 29, 30,
34, 35,
30. Right here.
30.
1,
Dude, Gigs
2, 3,
but like
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Yeah, she 40.
That's what I said.
Yeah.
That's fine.
That's what I said.
No, it's not.
It's not me.
It's not Tyler, it's Gig.
It's not
What?
Oh, yeah,
อย่าดื้อน่ากลัวน่ากลัวไป
Hey, Mary went 1, 2.
โอ้ยนับเจอ
You gotta get that kick.
Yeah, I said hang on. I'm doing this right now.
Let me solve the mystery. Last thing I heard was 25 over here. So
I was 30, she was 31, she's
Brandon, you need to hold camera. I'm gonna pee my pants.
30, 31, 32.
I think. <laughs> Yeah.
This side too.
Everything on here.
Brandon, the other side, don't forget. เท่าไหร่แล้วอ่ะ
เปอร์เซ็นต์เลยนะข้าวจี่กับแก้วบองนะคะ เช้านี้
เข้ากันมาก I told her that I thank you to wake you up.
I think it's just where more of this hot water's running in.
ร้อนนะคะน้ำพุร้อนร้อนร้อนจริงๆ Yeah.
Yeah. I think that'd be perfect.
แช่น้ำร้อนกันนะคะโบ๊ะ I put hot water though. What you gonna do? จะไปขับรถมอไซค์นะคะ ดูผ้าขาวม้า
Go boys.
Hi Bo. Hi Bo.
Give me this leg.